ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love and Healing Tarot นะคะ กับหมอดูโลกสวย เข้าใจตรงกันก่อนเลยนะคะว่าการดูดวงช่องนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อยู่ที่กระแสจิตของใครจะจูนได้กับหมอนะคะ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ อย่านำไปตัดสินใจเรื่องใดๆที่สำคัญในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณที่รับชม ชมคลิปให้สนุกค่ะ มาพบกันกับการอัปเดตความรักความสัมพันธ์รายสัปดาห์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่มีกำหนดระยะเวลานะคะ เปิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็นับไปเจ็ดวันนะคะ วันนี้มีของมาให้เลือกสามกองค่ะ ขออนุญาตขายของนิดนึง กองแรกนะคะ เป็นบูมคอลลาเจนค่ะ บูมคอลลาเจนค่ะ กองที่สอง บูมกลูต้าช็อตค่ะ บูมกลูต้าช็อตค่ะ กองที่สามเป็นไฟเบอรี่ เป็นดีท็อกซ์นะคะ ไฟเบอรี่ดีท็อกซ์ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้นะคะ จะมีภาพนิ่ง แล้วก็เข้าไปเลือกกันได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ ใครเอ็นดูอยากสนับสนุนหมอดูนะคะ ก็ไปที่ description แล้วก็กดเข้าไปซื้อหรือว่าเลือกชมที่ลิงก์ได้เลยนะคะ แล้วก็พอเลือกกองไพ่ได้แล้วจะมีเวลาบอกให้ที่ description นะคะ เข้าไปกดดูแล้วก็คลิกที่เวลากองไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะคะ ไม่ต้องดูคลิปทั้งหมดนะ แต่ว่าถ้าอยากดูคลิปทั้งหมดก็ได้ตามใจค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ ที่เลือกบูมคอลลาเจน มาเช็คอาการของเพื่อนๆก่อนนะคะ ใบแรก King of Pentacles King of Pentacles Page of Swords Page of Swords Ten of Pentacles Ten of Wands Judgment ตัวตนของเพื่อนๆนะคะ เป็น King of Pentacles หรือว่าราชาเหรียญนั่นเอง เพื่อนๆเป็นคนรวยนะคะ เป็นคนรวยแต่แบบว่า เอาไงดีอะขอใช้คำว่าไร้เสน่ห์ได้ไหม คือว่าเพื่อนๆไม่โรแมนติกอะคือแบบว่าราชาเหรียญเนี่ยนะ รวยจิตใจหนักแน่นมั่นคง แต่เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยโรแมนติก ไม่อบอุ่น ไม่อบอุ่นนุ่มนวล ไม่เหมือนแบบ ไม่เหมือนราชาถ้วยอะไรประมาณนี้นะ แต่เขาก็ไม่ดื้อไม่รั้นนะ ตอนนี้เพื่อนๆน่ะกำลังตกหลุมรัก เด็กดาบ ที่เด็กดาบเนี่ยคือจะอายุน้อยกว่าเพื่อนๆนะ จะอายุประมาณ ยี่สิบห้า ราวๆนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นนิดนึง อืม คือแบบราชาเหรียญมาเจอกับเด็กดาบเนี่ย หมอดูขอขอ ยังไงล่ะ ขอลุ้นนิดนึงนะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างค่อนข้างตื่นเต้นน่ารักนะ ความมุ่งหวังของเพื่อนๆกับคนคนนี้ เพื่อนๆเนี่ยต้องการจะไปให้ถึงสิบเหรียญเลยนะคะ สิบเหรียญก็คือการแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกด้วยกันเลย ที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำความคุณทำงานหนักมากเลยนะในความสัมพันธ์เนี่ยสิบไม้หมายถึงการทำงานเหนื่อยยาก การพยายามสานความสัมพันธ์ ซึ่งคุณต้องการ judgment ต้องการผลสรุปก็คือว่าให้ได้เป็นครอบครัวกับเขา เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์สัปดาห์นี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์เจ็ดวันข้างหน้าค่ะ ใบแรก สิบไม้ค่ะ The Wheel ค่ะ The Wheel The Moon ค่ะ หกไม้ค่ะ สองไม้ สองดาบค่ะ อืม จะบอกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์สัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆยังคงต้องทำงานหนักในความสัมพันธ์อยู่นะ ยังจะต้องตื้อเขา ยังจะต้องพยายามสานความสัมพันธ์วนไป แล้วก็จะมีความวิตกกังวล ความลังเลเข้ามาอยู่บ้างว่า เฮ้ย จะเป็นอย่างไรต่อไปนะ คือมันยัง มันยังไม่มีความคืบหน้าในความสัมพันธ์สัปดาห์นี้เลยนะคะ แต่ว่า แต่ว่ามันมีไพ่หกไม้ ไพ่หกไม้ขึ้นมา มันจะหมายถึงว่าความสำเร็จนะคะ อืม ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในสัปดาห์นี้ มันก็เป็นความสำเร็จที่มัน มันเป็นการก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวันต่อๆไปนะคะ ก็ อืม อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ว่ามันมีแนวโน้มความสำเร็จมันมาแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังจะมีความกังวลวิตก กุ้มใจในความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่าไพ่มันก็ไม่ได้แย่เลยนะคะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า ขอหมอเปิดไพ่ขยายให้อีกห้าใบนะคะ ว่าคนคนเนี้ยเด็กดาบอะเขามีใจให้เพื่อนๆบ้างหรือยัง ขอห้าใบนะคะ ว่าเด็กดาบเนี่ยเขามีใจให้เพื่อนๆบ้างหรือยัง จะได้มีกำลังใจในการทำงานในการสานความสัมพันธ์ต่อไปค่ะ แปดไม้ค่ะ Death and Rebirth ค่ะ สามไม้ค่ะ The Empress ค่ะ King of Pentacles ค่ะ คือเปิดไพ่ได้ตัวเพื่อนๆ ในความรู้สึกของเขาว่าเขามีใจให้ไหม คือไพ่ออกมาดีนะคะ ไพ่ The Death เนี่ย มันหมายถึงว่าเขาอะจบกับความรักความสัมพันธ์เก่าไปแล้ว เขาจบกับความรักความสัมพันธ์เก่าไปแล้ว แล้วก็มีคนเข้ามาในชีวิตเขา ซึ่งคนที่เข้ามาในชีวิตเขาอะก็คือตัวของเพื่อนเองค่ะ คือ King of Pentacles คือตัวของเพื่อนๆ เขาเป็น The Empress ซึ่ง เขาคิดว่าเขาอะอยากจะเป็น The Empress ของ King of Pentacles อยากจะดีให้คู่ควรของเพื่อนๆนะคะ แล้วมันก็มีไพ่แปดไม้ขึ้นมา แปดไม้ขึ้นมาก็คือการติดต่อสื่อสาร การติดต่อสื่อสารเขารอการติดต่อสื่อสารจากเพื่อนๆอยู่นะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ น่าจะมีแนวโน้มประสบความสำเร็จค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle ให้เพื่อนๆกองที่หนึ่งค่ะ ใบแรก Spaceship Don't be afraid to sink Don't be afraid to sink หมายความว่าอย่ากลัวที่จะจม อย่ากลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ Escapist come home to yourself come home to yourself หมายความว่าให้ดูแลตัวเอง ให้รักตัวเอง ให้ทำตัวเองให้มีคุณค่า Dragons slay them all <laughs> อืม คือหมอดูแอบขำ เพราะว่าคุณกำลังจีบเด็กดาบ แล้วคุณนะก็ได้แบบว่าเด็กถือดาบขึ้นมา แล้วก็ให้เข้าไปฟาดฟันมังกร ก็คือว่าถ้ามันมีอุปสรรคอะไรใดๆนะ อย่าได้กลัวที่จะฝ่าฟันมัน ซึ่งก็ไพ่ก็ให้คำแนะนำเหมือนใบแรกนะคะ ที่ว่าอย่ากลัวที่จะจม อย่ากลัวกับอุปสรรค แล้วก็อ่ะฟาดฟันปัญหาให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง มีปัญหาอะไรอย่ากลัวค่ะ เข้าไปฟาดฟันมันเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ขอไพ่ Oracle แนะนำชุดเกี่ยวกับความรักอีกสามใบนะคะ Love Call Someone express love a message of love thinking of you and letting you know หมายความว่าจะมีคนโทรมาบอกรักคุณค่ะ จะมีคนโทรมาบอกรักคุณนะคะ อ้าวแต่เขาไม่ยอมโทรมาสักทีคุณโทรไปก็ได้นะ จะได้เร็วๆ Twin Flame เขาบอกว่าเด็กดาบคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณค่ะ Twin Flame นี่จะเป็นเนื้อคู่ที่แบบว่าจะมีอุปสรรคนะ จะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะในการได้เป็นคู่กัน อืม มันเป็น Twin Flame ซึ่งมันต่างกับ soulmate ต่างกับเนื้อคู่ตรงที่ว่า มันจะไม่ค่อยมีอุปสรรคมากเท่าไหร่ Twin Twin Flame เนี่ยอุปสรรคในการได้เป็นคู่กันจะเยอะ ใบต่อมานะคะ The Sword and Rose Clarity Truth Revelation Solidarity Force Honor Protection and Power อืม ไปฟาดฟันกับเด็กดาบ ก็ต้องเอาดาบไปด้วยนะคะ ไพ่แนะนำว่าให้มีความเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงใจ เป็นคนกล้าหาญ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็น protector ก็คือคนที่เข้าไปปกป้องช่วยเหลือเขา มี power มีพลัง เด็กดาบคงจะชอบประมาณนี้นะคะ ไพ่ก็เลยแนะนำประมาณนี้ ให้เอาดาบไปด้วย หมายความว่าก็ให้คุณมี power พอๆกับเขานะคะ ขอให้สมหวังในความรักนะคะ ขอให้มีรักดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กองที่สองของเพื่อนๆที่เลือกกลูต้าค่ะ ก่อนอื่นมาเช็คอาการกันก่อนเลยว่า อาการเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรก เดทค่ะ Justice The Emperor Three of Wands The Chariot ค่ะ เพื่อนๆกองที่สองเพิ่งเลิกรากับความรักความสัมพันธ์ ของเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆรอคอย รอคอยคนนี้รอคอยให้สมหวังในความรักกับคนที่เพื่อนๆดีลด้วยอยู่เนี่ย แต่ว่าผลออกมา เพื่อนๆผิดหวังนะคะ เพื่อนๆตัดสินใจที่จะเลิกรากับเขา เพราะว่าเฝ้ารอคอยเขามากเกินไป ตอนเนี้ยสถานะของเพื่อนๆน่ะคือ ต้องการให้ตัวเองเนี่ยเข้มแข็ง เป็น The Emperor ที่จิตใจหนักแน่นกล้าหาญเข้มแข็ง แล้วก็อยู่ในสถานะของ The Chariot The Chariot เหมือนแบบไม่ไหวบอกไหวประมาณนี้นะคะ คือพยายามแสดงออกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะ พยายามที่จะเป็น The Emperor กับเป็น Chariot เก็บซ่อน คือแบบต้องร้องเพลงเก็บซ่อนของของ Punch นะคะว่า ได้แต่เก็บซ่อน อย่าร้องเลยอย่าร้องหมอหมออย่าร้องดีกว่า ตอนเนี้ยอยู่ในสถานะเนี้ย พยายามทำตัวให้เข้มแข็งเหมือน The Emperor แล้วก็พยายามเก็บซ่อน ความเจ็บปวด ไว้ภายในเหมือน The Chariot ไม่ให้ใครทราบไม่ให้ใครรู้นะคะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์เจ็ดวัน ต่อมานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์สัปดาห์นี้นะคะ The Hangman ค่ะ The Hangman Six of Swords หกดาบ Page of Cups Page of Cups The Lovers The Lovers Nine of Swords หรือเก้าดาบนั่นเองค่ะ แนวโน้มอาทิตย์นี้นะคะ จะไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากๆ ที่ผ่านมาเคยนอนไม่หลับ เคยทุกข์ใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วก็ต้องไปแขวนตัวเองอยู่บนต้นไม้อยู่นิ่งๆ ได้แต่อยู่นิ่งๆรอให้สถานการณ์ดีขึ้น สถานการณ์จะดีขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆจะพายเรือออกจากฝั่งที่แย่ไปหาฝั่งที่มีความสุขขึ้นค่ะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เพื่อนๆจะได้พบรัก จะได้พบรักกับเด็กถ้วย เด็กถ้วยเนี่ยจะเป็นเด็กอ่อนโยนโรแมนติกน่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งนะคะ แล้วก็จะได้เป็นที่รักกันของเพื่อนๆ คนนี้เขาจะเข้ามาในชีวิตจะได้เป็นคนรัก อืม เป็นสถานการณ์ที่ดี จะได้พบรักกับคนอายุน้อยๆที่มุ้งมิ้งน่ารักอ่อนโยนนะคะ มาเปิดไพ่ oracle แนะนำคำแนะนำจากไพ่ oracle กันค่ะ ไพ่ oracle นะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ oracle Phoenix House that for happily ever after Phoenix รู้จักนก Phoenix ไหมคะ นก Phoenix นี่คือมันเป็นนกในตำนานที่ว่ามันเวลามันมีความทุกข์มี อุปสรรคอะไรเนี่ยนะ มันจะแผดเผาตัวเองจนไหม้จนตาย แล้วมันก็เกิดมาใหม่ คือไพ่อยากแนะนำบอกให้เพื่อนๆนะเป็นเหมือนนกฟีนิกซ์ที่ไม่ว่าจะทุกข์ใจขนาดไหน ก็ร้องไห้ไปสิ เจ็บไปสิ จมกับความทุกข์ไปสิ พอผ่านจุดนั้นมาได้แล้วให้มันฟื้นขึ้นมานะคะ ให้เพื่อนๆฟื้นขึ้นมาเหมือนนกฟีนิกซ์ที่เผาตัวเองจนไหม้แล้วก็ฟื้นชีวิตขึ้นขึ้นมาใหม่ ใบต่อมานะคะ Wish justice is coming justice is coming เพื่อนๆจะได้รับความยุติธรรมค่ะ ไพ่ตัวตนของเพื่อนๆน่ะ เปิดมาได้ justice เพื่อนๆถามหา justice ไพ่ Oracle บอกว่าสัปดาห์นี้เพื่อนๆจะได้รับความยุติธรรมค่ะ คือเพื่อนๆเป็นคนดี เพื่อนๆให้ความรัก เพื่อนๆทำอะไรไปอ่ะ สัปดาห์นี้นะคะ มันจะเห็นผลนะคะ Go you don't need someone else to fix you you don't need someone else to fix you สำหรับคนที่อกหักนะคะ อย่าไปเอาใครมาเยียวยารักษาแผลใจของคุณ ขอให้คุณรักษาแผลใจของคุณเองก่อน ขอให้คุณพร้อมก่อน ที่จะไปรักคนอื่น คุณต้องรักตัวเอง แล้วก็เยียวยาแผลใจของตัวคุณเองก่อนค่ะ แล้วก็ขออีกสามใบนะคะ ขออีกสามใบ Wedding rings Union Wedding Marriage Soul Connection Eternal Love Everlasting Promise เพื่อนๆจะได้พบเนื้อคู่ค่ะ เพื่อนๆจะได้พบเนื้อคู่นะคะ สัปดาห์นี้ I like you Someone likes you Romance is blooming Fun flirting want to date มีบางคนชอบคุณอยู่ค่ะ มีบางคนชอบคุณอยู่ก็จะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งหวานแหววนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ไปเดทแบบโรแมนติก อืม อิจฉาจัง Both receiving what you need progressing arriving moving on close to issue ให้เพื่อนๆก้าวเข้าไปหาจุดมุ่งหมาย ทีละเล็กทีละน้อยเหมือนเรือนะคะ ที่ค่อยๆก้าวเข้าไปสู่จุดหมายทีละเล็กทีละน้อย คือเรือนี่คือไปอย่างช้าๆ ไม่ใช่เครื่องบินไม่ใช่รถอะไรเงี้ย ค่อยๆไปนะคะ ขอให้สมหวังในความรักนะคะ ขอให้มีรักดีๆ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆกองที่สามนะคะ Detox ที่เลือก Detox นะคะ ของ BOOM มาดูตัวตนของเพื่อนๆก่อนเลยนะคะ ใบแรก Nine of Cups เก้าถ้วยค่ะ Five of Wands ห้าไม้ Strength Seven of Wands เจ็ดไม้ค่ะ Justice เพื่อนๆกองที่สามตอนนี้กำลังปวดหัวอยู่เลยนะคะ ปวดหัวตีกันในหัวกำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ในหัวนะคะ ไม่ใช่เพราะมีปัญหา หนักอกหนักใจใดๆนะคะ แต่เพราะว่ามีตัวเลือกในความรักความสัมพันธ์มากเกินไปมากเหลือเกิน มีมาให้เลือกถึงเก้าถ้วยค่ะ เป็นประเภทที่สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาหาเอง เจ็ดไม้นี่ก็คือเป็นประเภทที่ยังไงล่ะ จะบอกว่าคุณ มีคนเข้ามาหยิบยื่น เห็นปะเห็นเห็นแบบผู้หญิงคนนี้ปะเข้ามาหาคุณเข้ามาแบบทำตาปิ๊งปิ๊งให้คุณมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้คุณโดยที่แบบคุณจะชนะคุณจะประสบความสำเร็จโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำอะนะ เพราะว่าคุณอะตีกันในหัวไพ่ Justice น่ะบอกมาว่าให้คุณรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง คนรอบข้างจากครอบครัวคนใกล้ตัวนะคะ ให้คุณรับฟังความคิดเห็นจากคนเหล่านั้นนะคะ แต่ไพ่ Strength ก็บอกมานะคะ ว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกนะคะ อยู่เฉยๆ คนที่ใช่นะคะ มันก็คือคนที่ใช่ แล้วก็ถ้ามันเป็นคนที่ไม่ใช่นะคะ จักรวาลจะเหวี่ยงเขาออกไปจากชีวิตคุณเองค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าสัปดาห์นี้จะมีแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้นะคะของเพื่อนๆกองที่สาม Two of Wands สองไม้ค่ะ Eight of Swords แปดดาบค่ะ Four of Pentacles สี่เหรียญค่ะ Ace of Cups Ace of Cups The Wheel The Wheel แนวโน้มความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่ไม่ใช่จะเดินออกไปจากชีวิตคุณค่ะ คนที่ไม่ใช่จักรวาลจะเหวี่ยงออกไปจากชีวิตเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ จะประสบความสำเร็จ คือเพื่อนๆจะเลือกได้นะคะ ว่าเพื่อนๆจะเลือกใคร แล้วเพื่อนๆก็จะได้ไปเริ่มต้นความรักใหม่กับเขา ไพ่ The Wheel นี่นะคะ ก็คือว่าความเป็นไปได้มากเลยที่จะเป็นคนรักเก่าที่วนกลับมา หรือจะเป็นเพื่อนเก่าที่วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณเมื่อชาติที่แล้วก็ได้ มีคำแนะนำจากไพ่มา แปดไม้นะคะ แปดไม้เนี่ยหมายถึงการทำงานหนักในความสัมพันธ์นะ เห็นปะ เห็นสองคนนี้ที่พยายามเข็นหินก้อนใหญ่มากเลย ให้มันขยับ ให้มันตกลงไป ไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณพยายามติดต่อสื่อสารส่งข่าว ส่งคราว พูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะ นุ่มนวลน่าฟังนะ เป็นการพยายามทำงานหนักในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จ มาดูไพ่ oracle นะคะ คำแนะนำจากไพ่ oracle ต่อค่ะ คำแนะนำจากไพ่ oracle ค่ะ คำแนะนำจากไพ่ oracle Spaceship don't be afraid to sink อย่ากลัวที่จะจมนะคะ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว อย่ากลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จ Go you don't need someone else to fix you คุณไม่ต้องการใครที่จะมาเยียวยารักษาหัวใจของคุณนะคะ คุณรักษาและเยียวยาหัวใจของตัวคุณเองได้ Voyage you already have all the answer บอกว่าคุณมีคำตอบของตัวคุณแล้วอยู่ในใจของคุณ ให้ถามตัวคุณดูนะคะ คำตอบของหัวใจคุณนะอยู่ที่คุณนะ มีให้เลือกตั้งเก้าถ้วย แต่คุณนะเลือกได้นะคะ คุณเป็นคนเลือกนะคะ Passion insane chemistry like each other equally having fun ความปรารถนาค่ะ ความรักความปรารถนา ไพ่บอกว่าคุณจะมีเคมีกับคนนั้นที่คุณรู้สึก แล้วก็คุณจะมีความรู้สึกสนุกสนาน คุณจะมีความรู้สึกเท่าเทียมกัน อืม ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้กับใคร ก็คือคนนั้นนะคะ ไพ่บอก The Grim Reaper The relationship is over No second chance grow and transform your life ไพ่บอกว่า ไพ่ใบนี้บอกว่าความสัมพันธ์เก่าๆที่มันจบไปแล้วนะคะ ให้มันจบไป อย่าเอามาเก็บให้มันทุกข์ใจ อย่าเอามาคิดอีก ให้ ลืมมัน แล้วก็ผ่านไปค่ะ ผ่านไปให้ได้ Twin Flames ไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอ Twin Flame ของคุณ Twin Flame ก็คือเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่ที่พลัดพรากจากกันไปในระยะเวลาหนึ่งแล้วจะกลับมาเจอกันอีก ซึ่งมันคล้ายๆกับที่ไพ่ทาโร่บอกนะ ว่าคุณอาจจะได้เจอคนเก่าที่เขาวนกลับมา Twin Flame ก็เหมือนกันนะคะ Twin Flame ก็คือคนรักของคุณที่พลัดพรากจากกันไป แล้วก็วนกลับมาให้ได้เจอกัน ขอให้สุขสมหวังในความรักค่ะ ขอให้มีรักดีๆนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ